สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถคลาสสิกนะคะ ไมล์ 80,000 เองนะคะ รถ benz S280 เครื่องยนต์ 2.8 W220 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2000 ค่ะ คันนี้มีมูนรูฟไฟฟ้าด้วยนะคะ full option เลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามี memory 3 จุดนะคะ ระบบ central lock ค่ะ ลายไม้ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ หายากมาก ๆ เลยนะคะ ไมล์แท้ 80,000 เท่านั้นนะคะ มูนรูฟไฟฟ้าด้วยนะคะ สภาพดีสุด ๆ เลยค่ะ แล้วก็ประตูดูดด้วยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 459,000 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ หายากค่ะ และแอร์ก็เป็นแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ มีแอร์ปรับอุณหภูมิตอนหลังอีกต่างหากค่ะ อุ้ย full option ขนาดนี้หายากกับราคาเบาๆนะคะ 459,000 บาทนะคะ ได้รถคลาสสิกไปใช้เนี่ยหายากมากๆเลยนะคะ รถสวยสภาพดี full option ค่ะ ราคาต่อรองได้นะคะ มาดูรถที่ชอบก่อนนะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ กระจกสองชั้นค่ะ นั่งสบายเลยนะคะ ด้านหลังว่างมากๆเลยนะ ประตูดูดด้วย S Class ดีตรงนี้แหละค่ะ Full Option เลยค่ะ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ลายไม้รอบคัน แอร์แบ็กรอบคัน มีมูนรูฟไฟฟ้าอีกต่างหาก แล้วก็มีประตูดูดอีกต่างหากนะคะ นี่ค่ะ รถ benz S280 เครื่องยนต์ 2.8 W220 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2000 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ